วันเสาร์ก็อยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้หิมะก็โปรยปรายลงมาเนาะค่ะ น้องอาตุดกับคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่บ้านเนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสอาจสิบ่ได้มีคลิปอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนหน่อยหากินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกินได้ลูกกินเลยอยากกิน ค่ะพี่น้องคะบรรยากาศข้างนอกนะคะ อาจสิมืดครึ้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเช้าอยู่ มีเสียงนกพร้อมพี่น้องฟัง ผ่อนคลายค่ะพี่น้องคะ เช้ามาผ่อนคลายนิดนึงนะคะ เสาร์นี้ก็ขอหยุดพักผ่อนนะคะ พี่น้องคะก็ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเห็นบรรยากาศในตอนเช้านะคะ ผู้คนก็เดินไปทำงาน บางคนก็หยุดงานอย่างนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้เพิ่นมาแต่ไสหนูกับบ่ฮู้นะคะ <laughs> ยังให้แม่แกะให้ติ โอ้แกะบ่เป็นติ เอาถือกล่อง
Luka,
เออปะต้องมอยๆลูกกาเพิ่นว่าอั่นที่หลังจังอั่นล้างมือเนาะเพิ่นว่าเนาะกินแล้วก่อนจังล้างมือ
Mama.
เพิ่นอาบน้ำมาหันเนาะค่ะพี่น้องเมื่อกี้เพิ่นอาบน้ำแกะออกไหมลูก แกะออกจังได
Ja,
นี่เด้ลูกแม่กินจังไดช็อกโกแลตกิน อ้าวมึงสิอ้อมปากกาสิสมาธิสุดาน้ำแน่ ให้อ้ำแซ่บบ่ แซ่บกินช็อกโกแลตแซ่บเมื่อกี้แม่อาบน้ำให้เนาะค่ะพี่น้อง วันเสาร์พักผ่อนอยู่บ้านก่อนนะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะไปซื้อของนะคะ พี่น้องค่ะ ไปซื้อของมาใส่บ้าน อาจจะไปซื้อกุ้งนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ วันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะกินข้าวที่บ้านกัน ย่ากับพึ่งสิเฮ็ดอันทำความสะอาดถูบ้านถูหยังแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันก็สิมีแต่ของเล่นน้องอาตุดเนาะค่ะ พี่น้อง ของเล่นน่ะเพิ่นหลายคักหลายแน่ อันต่อไปย่าก็สิได้ย้ายบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อีกประมาณ 4-5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งนี่เนาะค่ะก็สิได้ขนของกลับบ้านเนาะค่ะ เรา ย่ากับท่านได้เว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ คือโรงเรียนน้องอาตุดนี่สิขอยุบเนาะค่ะ สิขอยุบหนึ่งสาขา ส่วนน้องอาตุดก็สิได้นั่นย้ายโรงเรียนไปอยู่อีกสาขาหนึ่ง แต่ว่ามันก็เหมาะเจาะกับอันที่ว่าแม่กับพ่อเนาะค่ะ สิได้ย้ายบ้านพอดีก็ได้บอกคุณครูว่าอั่น สิย้ายไปอยู่นั่น บ้านเกิดแล้วสิได้กลับบ้านแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าย่าก็เคยบอกพี่น้องแล้วเนาะค่ะว่าอั่นมานี่ก็ มาเฮ็ดงานซื่อๆเนาะค่ะ มาเช่าบ้านมาเช่าหยังเพิ่นอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นถิ่มขยะ ก็มาเซาบ้านเพิ่นอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เหมาะเจาะกันพอดีโรงเรียนยุบ แล้วพ่อกับแม่ครอบครัวอีสานรัสเซียก็สิได้ย้ายบ้านพอดีก็คือว่าเดือนนี้สิได้ย้ายบ้านย้ายโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องคะ จังไหนก็ขอเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ บ่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็สิได้ไปอยู่บ้านปู่บ้านย่าที่เคยอยู่มาเนาะค่ะ ตั้งแต่มาอยู่รัสเซียก็อยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นไปล้างมือ น้องอาตุไปล้างมือเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องก็สิอยู่ม่อๆแม่ๆอยู่ในบ้านเด้อค่ะมื้อนี้ น้องอาตุก็สิบ่ ก็สิอาจบ่ได้เล่นสโนว์เนาะค่ะมื้อนี้ อาจสิเล่นเป็นมื้อวันอาทิตย์จั่งซี้มื้อนี้ขอให้อยู่บ้านเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะทุกคนอยู่บ้าน ม่อๆแม่ๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะ เพิ่นถูมือ <laughs> ล้างมือเช็ดมือ ย่าก็เปิดหน้าต่างไว้เนาะค่ะพี่น้อง เปิดหน้าต่างให้ลมเข้ามาเนาะค่ะเพราะว่านั่นเครื่องอันนี้เนาะค่ะมันร้อนร้อนนี่ค่ะพี่น้องถ้าอยู่ในบ้านก็มันก็ปรับอากาศให้อบอุ่นเนาะค่ะเฮ็ดอากาศให้อบอุ่น ถึงสิบอกว่าข้างนอกอากาศอบอุ่นก็คือบ่หนาวเกินไปนะคะมันก็สิมีเย็นแน่จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องอาตุบ่ต้องปิดประตูห้องน้ำลูกให้มัน อากาศถ่ายเทลูก แต่ มันค่าถ้าชอลูกมันจังดีมันจังอากาศถ่ายเทลูกอันยากยากกับอัน กับเบาใจจักหน่อยนะคะยากกับสำบายใจจักหน่อยครับผม
Давай, ты одевай, а я смотрю, давай.
เดี๋ยวมาเพิ่นว่าให้แม่ใส่เสื้อผ้าเพิ่นสิออกไปข้างนอกแม่ว่ามื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะพี่น้องคะ ย่าก็สบายใจจักหน่อยเพราะว่าน้องอาตุเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเรียบร้อยเนาะค่ะล้างมือล้างไม้เฮ็ดหยังเอง เอาของมาเล่นก็เก็บเองอะค่ะถ้ามื้อใดน้องเมื่อยหรือน้องล้าน้องก็สิมาบอกแม่ให้ไปเก็บถ้าว่าแม่นั่นบ่ฟ้าวน้องก็สิบอกเร็วๆไปเก็บก่อนจั่งมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เบาใจจักหน่อยเป็นคนที่ระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะยากกันสำบายใจเนาะค่ะ ครับผม เพิ่นบอกให้แม่เบิ่งอันนั้น ห้องนอนก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วเนาะค่ะห้องน้ำก็ล้างขัดแล้วหัวแต่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือวันเสาร์นี่ย่าเฮ็ดงานทุกอย่างเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ก็อยากมาให้เห็นอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะค่ะว่ามื้อนี้เฮ็ดอิหยังน้อ ไปไสน้อจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิบ่ได้คิดฮอดกันเนาะค่ะถ้าคิดฮอดก็คิดฮอดก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะกด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะแต่ย่าก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจตลอดมา เชียร์อย่าหยุดอย่าหยุดเฮ็ดคลิปเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะย่าก็มีความท้อแท้นิดนึงนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องคะก็คิดว่าทางรัสเซียเพิ่นสิปิดกั้นหรือว่าการมองเห็นหรือจั่งใดแต่ว่าย่าก็สิเฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้องคะมันก็สิมีมื้อนึงนะคะพี่น้องคะที่พี่น้องแชร์ออกไปเห็นทั่วโลกเนาะค่ะพี่น้องคะอยู่ทางไกลทางไกลก็เพิ่นสิซอยแชร์ซอยนั่นเนาะค่ะย่าก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศประเทศรัสเซียให้เบิ่งว่าย่าอยู่จั่งใดความเป็นอยู่มาอยู่พี้สำบายบ่สำบายใจบ่ เฮ็ดหยังอยู่พี้เฮ็ดหยังแหน่ ลูกกับสามีเป็นจั่งใดครอบครัวสามีเป็นจั่งใดต้อนรับย่าดีบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องย่าก็สิถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะค่ะเพราะว่า อย่างย่ามาอยู่พี้ย่าก็บ่ค่อยมีหมู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ค่อยมีหมู่คืออยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะย่าก็บ่ค่อยมีหมู่มีนั่นเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ย่าซื้อมาไว้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันต้องซื้อมาไว้ออกไปซื้อทุกมื้อก็บ่ได้เนาะค่ะสถานการณ์อันโควิดก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ อันนี้ก็จัดเรียบร้อยย่าก็เบิ่งของมานำอันนี้ขาดซอสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเห็นว่าขาดอีหยังแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ ย่าก็เคยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะถ้วยชามถ้วยหยังก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเวลาขนกลับบ้านก็สิได้ขนเนาะค่ะพี่น้อง ขนไปนำหมดล่ะค่ะ พี่น้องคะแต่พี่น้องอยากรู้หยังพี่น้องก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะอยากถามหยังก็ถามได้เด้อค่ะพี่น้องเป็นกันเองเนาะค่ะย่าก็สิบ่มีความลับความหยัง ย่าก็สามารถตอบได้เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาก็เป็นคนธรรมดาบ่มีไผดีเกินไปบ่มีไผสุขเกินไปบ่มีไผทุกข์เกินไปเนาะค่ะมันก็สิปะปนกันไปเนาะค่ะสามารถสอบถามกันได้ รถก็สิได้เอาไปนำค่ะย่าสิได้เอาไปถิ่มเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยให้ลามินเป็นสภาเอาไปถิ่มเนาะค่ะ ก็ย่างไปย่างมาน่ะแต่ว่าหนูก็สงสารลูกเดะค่ะพี่น้องบางเที่ยก็คิดสงสารลูกเนาะค่ะ
Мама,
อัน
я боенька.
บ่แม่นลูกอาตุดบ่อันตาบ่เห็นบ่เห็นบ่แม่นบ่เห็นตาลูกอาตุดบ่เห็นตาตาบ่เห็นว่างี้ ตาบ่เห็นบ่เห็นปืนแหม เออบ่เห็นตาลามินว่าบ่เห็นตา พากันเว้าสลับกันเนาะค่ะ บ่เห็นตาแม่บอกว่าตาบ่เห็นมองบ่เห็นอั่นสิ่งของเนาะค่ะพี่น้องไปก็สินั่งเลยเนาะค่ะ อันหนูก็สงสารลูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเวลาอั่นเพิ่นอยู่บ้านจั่งซี้เนาะค่ะเด็กน้อยบ้านเฮาก็สิมีหม้องเล่นยังลูกครับ
Потом это будет мой, да?
เออ ถ้าว่าเด็กน้อยอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องก็สิมีหม้องเล่นอันกินทราย อัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกวาดใบไม้อยู่บ้านเนาะค่ะหรือว่าออกไปเล่นนำหมู่จั่งซี้เนาะค่ะกินข้าวกินหยังแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็สิได้ออกไปเล่นนำหมู่จั่งซี้เนาะค่ะ อันอารมณ์บรรยากาศบ้านเฮาก็สิเป็นแบบว่าหน้าร้อนหน้าหยังก็ มีความร้อนจั่งซี้เนาะค่ะอากาศอบอุ่นบ่ได้อากาศหนาวจั่งซี้เนาะค่ะ บางหม้องก็หนาวเกินบางหม้องก็ มีแดดแหน่จั่งซี้เนาะค่ะทางรัสเซียก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะถ้าว่าอยู่บ้านเราเด็กน้อยก็สนุกสนานเนาะค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงกันจั่งซี้เด็กน้อยออกมาเล่นกันเนาะค่ะพี่น้อง เมาะๆแม่ๆค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็ทบอันถ่ายได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะอันมื้อหลังยาก็สิถ่ายวิดีโอให้เห็นน้องเตชินเนาะค่ะให้น้องอาตุดเว้ากับน้องเตชินวิดีโอคอลหากันเนาะค่ะก็สิได้ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศสองพี่น้องเว้าคุยกันเนาะค่ะพี่น้องเสียงเล็กน้อยบรรยากาศข้างนอกก็สิมืดครึ้มเห็นบ่ค่ะพี่น้องสิเช้าสิเที่ยงสิแลงบรรยากาศส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะถ้าว่า15 16 17นาฬิกากันไปก็มืดแล้วนะคะหนูก็อยากให้พี่น้องรอหน้าร้อนเนาะค่ะหน้านี้หนูก็สิอัดถ่ายส่ำอันให้พี่น้องเห็นบรรยากาศจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าหน้าร้อนหน้าซัมเมอร์เนาะค่ะบรรยากาศดีคักพี่น้องคะสุดยอดเลยค่ะคือแบบมันคนละอย่างกันเนาะค่ะพี่น้องก็อันคนอยู่ต่างประเทศก็สิรู้เนาะค่ะว่ามันบรรยากาศแตกต่างกันมากเลยค่ะมันบรรยากาศแบบนี้มันก็สิเป็นซึมเศร้าได้เดะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามีพี่น้องมาซอยเว้าซอยคุยซอยแชร์ซอยถามซอยเบิ่งมาเป็นหมู่กันในช่อง YouTube นี่มันก็เปลี่ยนหนูไปได้เนาะค่ะพี่น้องคะคนยังค่ะพี่น้องคะหนูก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องคะซอยกดติดตามกดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้ย่านำในเด้อค่ะขอบพระคุณค่ะ